แล้วก็มีโอกาสได้นะรู้จักบุคคลที่อยู่ในวงการชื่อเสียงโด่งดังอีกคนหนึ่งนั่นก็คือดร.ชนบัวไขนะ อยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็ยังมีน้องอะไรอีกคนหนึ่งเนี่ยน้องคนนี้เลยนะครับ คือน้องนภารัตน์สุขสกลเนี่ย เราบอกว่าเล่าบ้านเดิมอยู่ที่รัตนบุรีสุรินทร์นี่เด้ <laughs> ยินดีครับยินดีนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้สร้างสรรค์งาน ด้านสังคมนี่ครับอยู่บางพลีสมุทรปราการนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับชนบัวไขนะและก็ทีมงานนะครับเนี่ยอีก จากนั้นนะครับก็มีโอกาสได้พบปะกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ทางฝั่งอีสานบ้านเฮาคือกันครับนี่เห็นไหม <laughs> โอ้ยหน้าบ้านตะการเลยไทยเลยมาจากจังหวัดใดแน่ล่ะคะน้อย <laughs> ผู้ขามาจากยโสธรนะก็มี มาจากจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยนำโดยท่านอภิชาติแสงสว่าง แล้วก็ยังมีบ่าวอุบล บ่าวเฉลิมพิมพาเนี่ยครับคนดังเมืองร้อยเอ็ดได้เนี่ยอีกคนหนึ่งเนี่ยก็แม่นอาจารย์อดุลทั้งเมืองอำนาจปาติวยโสธรที่กันเนี่ยก็ได้โอ้คน ข้ามสองจังหวัดได้ผู้เพิ่นนี่บ่าวปิยวันคนฟังของ <laughs> จากเขมราชโอ้เจ้าคือเก่าเนาะเอาเจ้า <laughs> ผู้ใดจำหน้าตาเราได้จึงหูจักดอกนอนนี่เนาะครับนี่ก็มีอีกหลายคนนะครับบ่าวประยูนใบบัวผ้ามาที่พักตะวัน <laughs> นี่ครับคือห้องพักโรงแรม เดอะรอยัลริเวอร์บางพลัดธนบุรีเป็นที่จัดประชุม สัมมนาครั้งนี้แล้วก็มีที่พักอ้าวบ่าวว่าจะได้เฮาสบายว่าพ่อลุงอ่านสวัสดีครับ <laughs> นี่พ่อลุงอ่านกับทีมงานเด้อพ่อลุงอ่านทั้งบ้านค่อนสายยโสธรคนมีชื่อเสียงน้ำใจดีที่นี่พ่อกันวะเจ้าเป็นเจ้าเนาะ <laughs> ใน กลุ่มของผู้ประชุมสัมมนานะครับท่านนายกสมาคม ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมถ่ายรูปกับเราด้วยขอบคุณนะครับท่านนายกครับท่านนายกนะซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ อำนวยการประสานงานต่างๆกับทีมงานของวิทยุชุมชนทั่วประเทศนะครับสถานีสีขาวและก็วิทยุเพื่อความมั่นคงวิทยุท้องถิ่นนะครับขอบคุณท่านนะครับต้องขอบคุณทางด้านกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับที่ได้ให้โอกาสดีๆมีโอกาสเชิญ คนวิทยุทั่วประเทศมาทำความเข้าใจเพื่อที่จะช่วยกันสร้างสรรค์นะฮะผลักดัน ต่อต้านโควิด -19 นะฮะให้เราสามารถที่จะดำรงอยู่ได้นะครับต้องขอบคุณมากเลยครับขอบคุณเลยฮะ ครับหลังจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมการประชุมในโครงการชุมชนร่วมใจต้านภัยโควิด -19 กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านวิทยุท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับจบสิ้นในบ่ายวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เสร็จแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับ ไปภูมิลำเนา ในระหว่างนี้ครับทีมงานภูมิใจไทยขอวังครูพินดิสารครู Cherd Sangkla ช่อง YouTube Cherd Sangkla ก็มีโอกาสได้พักผ่อนนะดูชมทิวทัศน์นะบรรยากาศทั้งฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นหลัง ของโรงแรมแห่งนี้นะครับนะดูบรรยากาศกันหน่อยครับโอ้น่ารักบ่เคยได้พ้อได้เห็นเนาะ <laughs> บรรยากาศของกรุงเทพในย่ามจังสีนะโอ้ยวิวทิวทัศน์ก็เจ้าสวยแนมเห็นท้องฟ้าตึกร่ามอยู่ไกลเห็นสะพานโอ้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามองนี่เขาเอ่นว่าสะพานหยังก็ สังฮีว่าซั่นว่า ขณะที่ชมบรรยากาศนะครับอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหลังโรงแรมรอยัล ริเวอร์แห่งนี้นะครับก็มีเพื่อนพี่น้องเรา หลายคนที่กำลังอยู่ในระหว่างที่จะรอเดินทางนะครับก็เรามาพบปะกันโอ้นี่ <laughs> ป๋าประสิทธิ์โอ้ยสวัสดีครับป๋าประสิทธิ์ <laughs> ประสิทธิ์นะครับ SS Radio อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ใกล้กันกับอำเภอขอวังจังหวัดยโสธรนะครับรู้จักมักคุ้นกันดีอันนี้ก็ชื่นชมนะเนี่ยก็ ชื่นชมด้วยนะครับขอบคุณเลยครับที่ทักทาย แล้วก็นี่ นี่น้องคนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของทางโรงแรมเขาก็ได้มาทักทายด้วยเนี่ยเห็นไหมโอ้น่ารักนะ
ที่นี่อยู่ที่นี่ประมาณอยู่ไม่ทราบว่าอยู่อำเภออะไรแต่รู้อยู่ว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษก็คือที่
สวยวันนี้สวยแล้วสนใจว่าหนูมีเพื่อนอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ เป็นคนอีสานอยากจะไปเที่ยวน้องจะไปเที่ยวไหนล่ะ
อยากไปก็คือเป็นวัดที่บอกอะนะคะวัดที่มีพญานาคอะค่ะ
ในวัดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดศรีสะเกษวัด
นี่ บ้านของป๋าเขาเนี่ย อยู่ที่บ้านด่านนอกดงนะ
ศรีมงคลรัตนารามหรืออะไรอย่างนี้แหละใช่ไหม
วัดบ้านด่านหนองบัวทองสุดยอดเลยนะ
นะครับเอานี่บ้านของป๋าเขาแล้วนะ
โอ้พญานาคเดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube เชิดสอนแสงกล้านะ
บ้านของป๋าของเขา นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้
ลองพูดดูดิเชิด
อะไรนะคะ
เดินทางกลับได้
เชิดแสงกล้า
ไปที่เนี่ย
เชิดแสงกล้า
นั่นแหละเจ้าของ YouTube เรานี่แหละ
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่
อ๋อเป็น
แล้วก็ทางโรงแรมนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ทีมงานเนี่ยเป็นพ่อคนบ้านเดียวกันอีกนะครับพี่น้องฝ่ายการต้อนรับบริการนี่จากอำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ <laughs> เอาโอ้เจ้าเนาะเจ้าเนาะนะครับขอบคุณที่คนบ้านเรายังมีน้ำใจให้กันอยู่เสมอไปใส่มาใส่บ่ทิมกันคนไทยไทยเฮาเนาะบ่ว่าไทยภาคใดก็ดีครับเอาละตอนนี้ก็สิไปได้บัดเอาขอบคุณหลายเด้อสุขุทุกคนเด้อทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยไปมาสะดวกครับถึงที่จุดหมายภูมิลำเนาของเราทุกคนด้วยสวัสดิภาพครับผมครูพินิจสาร Cherd Sangkla ช่อง YouTube พี่น้องติดตามมาตลอดขอบคุณนะครับขอบคุณไว้ในโอกาสนี้สวัสดีครับ